บัดนี้ บุตราชีวี อันว่าความหักลูกน้อยเปรียบเหมือนเชือกผูกคอ พ่อแม่เพียงเพียงหักดังตา สองกำ อันว่าเงินคำแก้วมีกะตามรวยลำคาหากบ่มีบุตรธิดามาสืบวงโคตรเสือบนเจ้าหากบ่ลาย หมายว่าการให้นามีมุตราสิได้เพิ่งคือสิสุขเรื่องเลิงปล้นนิบาตพ่อแม่เจ้าสองเท่ากะแก่กาย ในบัดนี้หันมาหยับโยกง่ายเข้าทรงในนิทานแม่ โอ้ยอันโสตามาฟังเรื่องอีหยังดักวันนี้ เรื่องเศรษฐีขีที่มีในเรื่องธรรมบทภาคที่หนึ่ง ยวากาปัตมวันนา ปัตโมภาคต้นบ่เดาดนแต่ยังไหน ลานประจวบนอนาบุญเทศบอกให้ใน นิทานตามท้องเรื่องปลาเดียงก่อนบอนสีเว้าให้โยมเจ้าดอกลาฟังดอกลาฟัง ก้าวถึงเศรษฐีเฒ่า พระมนุสิได้ก้าวเทศเป็นเสียงยาวยาวให้แก่โยมได้ทราบเรื่องฉันสิเว้าดอกสู่ฟัง พอเศรษฐีพระมนุทุกทุกวันบ่อาจยัง ดัง ยืนนั่งโนดเดียวได้หมายว่ามีลายลาบเตละวันบ่มีเว้น ลาดตาวินจีบดอกเบี้ยน้ำคนจนปวดต่อยตำตั้งแต่เศร้าเท่าคำเป็นประจำอยู่ทุกเมื่อคนมางอบอกห่างหาย เมีย เสือพรามณีลาวบอกให้มาไกลเรื่องการเงินบอกให้มาของเกี่ยวเราต้องเก็บคนเดียวกอดใส่เอิกโอโย คือจังลิงถือลูกท่อปานนั้นจังอุ่นใจ ตกมามือหนึ่งได้ลูกชายป่วยนอเจ็บเป็นตามร่างกายกับความโศกจอยลงทุกวันมือ คือมาโลกาไข่ภายในมาบังเบียดโลกพยาธิบีบคั้นกะสันโอ้ดอกความเงา ผู้เป็นเมียกันเลยจะปากเว้าไข่คำแจ้งข่าวว่าพ่อเฒ่า ลูกเขาเก็บกันป่วยไข้นอกในเนื้อบ่สบาย บ่ได้ดีให้ลูกพาไปบ้านเสียสตางค์บ่กี่ส่วนม้วนบุตรตาลูกเนเต่า เขาตายแล้วลูกก็ยัง พอเศรษฐีพระมโนให้อยู่ปังปังฟังสาคอนเท่าปากดีเท่าอับปีดอกจัง ไรเรื่องเสียเงินกดไว้หาย ลูกเขาเป็นบ่พอตายดอกเฮา อดอดเอาดอกคอยว่าตั้งแต่ลูกแม่ใหญ่สายังป่วยหลายกว่านี้หมอยังแก่ซอยบ่ไหว คอยที่เข้าป่าไม่หายามาแก่ซอยบอกลูกนอนรอคอยไปบ่ดนดอกหน้าป่าเดียวโค้งดอกดาว อูดอดเอาเด้อลูกหลาพอสิไปหายาอยู่กลางดงดอกป่าไป เก็บเลือกดอกเอา มาบ่ต้องเสียบาทแบ่งดอกแพงไว้ถ้าปัง พอเทวาแล้วสำนีเก่าเข้าป่าหายาให้บุตรากับแม่เพียงกันอยู่เฮือนคอยทา มาทากุลทาลีลาถึงเวลา ที่ได้ ห่าง พาไก่นี้พ่อแม่เจ้าพ่อบุญหน่อยดอกจ้อยพอ นับมือตอมนับมือหอม หอมจอยนกหน่อยเงา เว้ากะเสียงเบาๆสาวลมละบ่มเนื้อย่านหลายเดิมย่านแหลกกลับขึ้นบ้านภูมิสถานกำบานเก่า ตายจากพ่อแม่เจ้าใจน้อยจอยมานุ โอ้แม่จ๋า ลูกชายขอลาก่อน แสนอาวรณ์อะไรไม่อยากหนี ลูกจะจากพ่อแม่แล้วชั่วตรา ปี จากวันนี้ถึงวันหน้าลาลับไม่กลับมา โอ้พ่อจ๋า ลูกพ่อ ลูกจะตายยังไม่กลับจะลาลับไม่กลับคืนมา ลูกลาแล้วพ่อแม่จ๋าลูกขอลา นะ วาสนา ลูกคนนี้ มีน้อย จัง แม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกต้องลา ไก่เจ้า ไก่ห่างบ่ขึ้นกาบเดโน เมีย เอ้ยไก่กันเบียดลาลาดแม่นบ่ มีคืน โอ้นะ เสือไก่ดงไก่ทำยังมีวันได้กลับตาลูกนี่ยัง เป็นบ่าวไก่จะพอมีเหลวบ่ นเข้าขานับนม นะแม่เอ้ยแม่ลูกโคนี่บ่มมาจุลาดมาเดินจูดเจ้านี่ดีเกินมนุษย์กว่าทุกคนโน้นไต ลูกสิไก่ ไหลข้างตอนเยา ไว้ ไก่ พ่อแม่ ไก่ พ่อแม่ พอกลับมาบอกพันนี้ลูกบอกคมเขียนแขนที่เพ่งเข้ากันเครื่องของ เหม็นว่าพอเดินบ่ถูกต้องกันตามสร้างบ่เคยตีอโหสิเบิดถูกนิ้วสิ่งใดบ่เหลือข้าง หากโลกว่านอกจากคำบ่นี้ให้พ่อแม่ อโหสิให้ลูกเดียเป็นกรรมเล่นตอนภายหน้ากะยา โอ้ยพงแต่ว่าแล้วสำนีมาจุราชมาดึงจูดก้อนดวงวิญญาณที่ไกลนี้เมืองมนุษย์กุศพระองค์เป็นทรงขี่ สัตว์ในโลกานี้ถ้ามีบุญเข้าขอบคาย ในพระยังกุศเจ้าเป็นทรงห่วงคู่สุดเดียว ดวงวิญญาณก่อนสิแก้วจากร่าง ในมองเห็นรัศมีติศาสตร์มัตตกุณตาลียุพระรัตนตรัยทั้งสามขึ้นที่ทรง เนื้อถึงคุณก้อนหมอดเมียน สวรรค์ พุนเป็นบอนเนา เมียพร้อมมานี้เบิดบอนเมา ได้นั่งเจ้าอยู่คนเดียวเด้นอน ลูกชายเดินเที่ยวท้องนางกาย ไล่ เป็น ลูกคำเอ้ยจะคำเว้นยังโน ได้นำมา จอง ลูกแม่เอ้ยไปขึ้นสวรรค์ทองให้ไปดีเด้อลูกแก้วเข้าหน้าค่อยพบกัน สำหรับปีนี้นั้นคือจังต้นไม้ลำใบใกล้ตา ฟัง บ้านว่าโลกว่ายังยามไม่หมดหมอดมวยให้ที่เมียนดอกซอยหาม เฮาทุกคนบ่อาจทำนี่แห่งความตายจะต้องไว้กี่ว่าหมดบอดมาลายกันมือสิ้น เท่าพระมานี มีแต่ห้องมา ทอพระมโน ยินเสียงว่าวว่าลูกชายตายจากนี้นอ ลูกพ่อเอ้ยหากพ่อไว้กลัวนี่อย่าเจ็บพ่อกมี ลูกคำเดินยาสมุนไพรมูนี่พอไปหาจนลา อ่อนยางจนหัวเข้าโคน กว่าสิได้เตละต้นดอกก้นเปียจนอ่อนเพลีย เมียก็มีตั้งแต่หายว่าบ่ใจมันตาหมอรักษาฟรีฟรีก็ยำใครสิไปเอิน ลูกคำเอ้ยเดินคนท้องไปคนเส้นผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งเป็นลาไป แล้ว ให้สุขมิ่ง เด็กคำเด้อสุขจริงๆเด้อลูกเกี่ยวเหมือนฟ้าอยู่สวรรค์ พอแต่ว่าแล้วนั้นอุ้มกอดเอาบุตราเสือลำเคียงพันกายพอดีกะลือใหญ่ เบียกเอาลูกใส่ลาทำกองโฟนเผากันป่าเอาไปเผาป่าซาในคืนนั้นดอกกูเดียว เมียก็ปากบ่ได้เฮ็ดตามใจเจ้าของสา ลูกชายตายแบกไปทิมคือจังมา เจ้ากะสั่งเฮ็ดใดไผนอบอกสอน มาสอนหลายเด้อกหลายเด้นายผัวบ่คือขึ้นลามหมู่บ่เอิ้นพาบ่ปนหมู่บ่เหียกชาวบ้านบ่เอาหา มัตตกุณทลีลา มีนี่เบิดปัญญามโพเจ้าบานำเงิน บอกคือโพของผู้อื่นเมลดปากบ่ได้ มายื่นให้อยู่ผู้เดียว บัดนี้ย้อนแก้วเกี้ยวมาตะกุณทลิเทพบุตรเวลาตายไว้ ขึ้นสู่เบื้องสวรรค์ฟ้า อานิสงส์ที่ย้อนอม พุทธคุณจะอบอุ่นตายแล้วบ่มีสูญขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าวิมานเกี่ยวกันเสียวดาว ว่าสิลงนไปกำเมืองคนมนุษย์โลกพอมาโศกห้องกลางดาวอยู่ผู้เดียว พอมาเที่ยวส่งเขาให้โลกชายอยู่กลางป่ามาส่งเข้าป่าสายเห็นหน้าลูกน้อยเด็กเที่ยวเอื่นอยู่สุพรรณ ส่วนว่ามาตะกุณทะเลนั้น เลยมาจะบอกพ่อว่าพ่อ เอ้ยพ่อ การที่มา ส่งเข้าอยู่ป่า การที่มาส่งเข้าอยู่กลางดงดอกพงป่ามีเจ็ดสักกุณาหรือ หมดเหลือเมียงเท่านั้นเขาสิยื้อดอกแงงกันส่วนมามาตะกุณทนีนั้น บ่ได้กินดอกจากยาง พอดันเดินกันผิดท้องเพราะนั้นยังผิดศีลเดินผิดฐานยังผิดที่ นับตั้งแต่เมื่อนี้ให้เข้าวัดดอกฟังธรรม เฮ็ดอาหารดอกหวานคำให้เกสงองค์เจ้า วายทาวริวา พาขึ้นทิศเว้า หยาดน้ำลุงในถึงขี ไปฝากแม่ธรณีขอให้ บุญซอยคำกันนำอยู่ ให้ ซอย สู อันนี้เป็นเทศก่อน เบ็ดเตล็ดผู้เดียว เรื่องเศรษฐีขี่ถี่ ผมอาจารย์ประจวบ หน่อนาบุญหัวหน้าคณะเทียงธรรมโกสัมพีเป็นผู้ประพันธ์กลอน ขอสงวนลิขสิทธิ์ห้ามคัดลอกหรือตัดต่อโดยไม่ได้รับอนุญาต สวัสดีครับ